สบายดีตอนเช้าเนาะคือเก่าพี่น้อง ไม่พามายามดักหนูมื้อนี้ บรรยากาศเอ้ยหมอกหนาวคักอีหลี บรรยากาศใกล้แคมป์น้ำคือเก่าใส่ดักหนูพี่น้อง มาเบิ่งหลังแรกแหกหมานประเดิมโดยหลังแรกเป็นจั่งใด พามาเบิ่งนำกัน จั่งใดพี่น้อง คือบ่เห็นดักหนูบัดนี้ หายไปทางใด เอ้า ดักหนูหายพี่น้อง จั่งใดบัดนี้ จั่งใดพี่น้องโอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้อง โอ้ยอยู่ทางนี้พี่น้อง ดึงมาบักไกลพี่น้อง โอ้ย นี่เด้พี่น้อง โอ้ยลืมมัดลืมมัดพี่น้อง ได้แล้วหนึ่งแต้มพี่น้อง มาพี่น้อง มาแล้วมาแล้วหลังที่สองมาเลย เป็นจั่งใดเนาะหลังที่สองเลยนะโอ้ย อากาศหนาวคักพี่น้องเอ้ย เบิ่งหลังที่สองเป็นจั่งใด หลังที่สอง หลังที่สองที่สอง จั่งใด หลังที่สอง หลังที่สอง อุ้ยนั่นนั่นพี่น้อง คือเก่าเห็นบ่เห็นบ่ อาดลาดคือเก่าพี่น้อง ว้า บ่ธรรมดาพี่น้อง หนูผู้คือเก่าพี่น้องโอ้ยหาบักโตน จดลวดพี่น้องเลยบรรยากาศพี่น้อง โอ้ยจนบ่เห็นอีหยังเลย หมอกหลาย หนาวก็หนาวโอ้ย เส้นทาง มาเบิ่งหลังที่สามเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดเนาะ สิหมานบ่หลังที่สาม สิหมานคือหมู่บ่ มันขึ้นมายามก็บ่ได้ถึกเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งตอนเช้ามันจะเป็นจั่งใด จั่งใดหลังที่สามอยู่ไสวะ หลังที่สาม เอ้า คือเก่าพี่น้องโอ้ย บ่ลั่นบ่เอ้ยหยังเว้ย มีหนูบ่ มาเบิ่งดักต่อไปพี่น้อง บรรยากาศนะ ใส่ลอยแคมหนองสองหลัง ใส่ กลางทุ่งนาสามหลังพี่น้องเป็นจั่งใดสิหมานบ่น้อหลังนี้ จั่งใดหลังนี้ โอ้พี่น้อง เบิ่งพี่น้อง หมดเลยพี่น้อง หนูน้อยพี่น้อง หมด หมดที่เส้นหมดเลย ธรรมดาพี่น้องโอ้ยโคตรอีพ่ออีแม่ หมดน้อย หนูน้อย ฟาดเรียบ มาเบิ่งดักต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ดักที่ห้าหลังสุดท้ายจังได๋หลังสุดท้ายนี่ สิหมานนำเขาบ่ จะหมานบ่หมานพี่น้อง โอ้ก็เมืองให้น้อยเนาะ คือมีคนเมืองพอ บ่กินเนาะ จะแด่ เอ้ยมันบ่มีหนูกะฮะ บ่หมานเลย บ่น่าบ่น่า บ่น่าเลย สรุปผลก็คือ สองแต้มพี่น้องวันนี้โอ้ พอได้กินพี่น้องเอ้ย อ่ะกลับกลับกลับพี่น้อง